สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงในส่วนของการใช้งาน Verify นะครับ ในส่วนของการ Verify นะครับ เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวของ Operation นะครับ เพื่อเลือกในส่วนของ Verify นะครับ จะ Verify เป็นลักษณะของ 2D 3D หรือว่า 2D Dynamic นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าจะ Verify พร้อมๆกันในหลาย Operation นะครับ เราก็สามารถคลิกแล้วก็กด Control นะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับ Operation ที่เราต้องการที่จะ Verify นะครับ แต่หลักการ Verify ของ NX นะครับ ก็คือสามารถ Verify นะครับจากตัวบนสุดนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการ Verify ตัวไหนเป็นเฉพาะนะครับ เราอาจจะเลื่อนในส่วนของ Operation นั้นไปไว้ก่อนหน้านะครับ ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับ เวลาเรา Verify นะครับ อันนี้ผมจะ Verify ทั้งหมด ผมก็เลือกในส่วนของโปรแกรมนะครับ เพื่อจะให้คุมทั้งหมดลงมานะครับ ผมก็เลือกในส่วนของ Verify ด้านบนก็ได้นะครับ หรือว่าคลิกขวาแล้วก็ในส่วนของ Tool Path นะครับ แล้วก็ Verify ตรงนี้ก็ได้นะครับตอนนี้ผมเลือกในส่วนของ Verify Tool Path ด้านบนแล้วกันนะครับ เรามาดูตัวแรกนะครับในส่วนของ Verify นะครับ ในส่วนของการใช้ Replay นะครับ ก็เป็นการดูในส่วนของ Tool Path ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถกด Play ให้ตัวของ Tool นะครับ เดินให้เราดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเร็วนะครับ Animation Speed นะครับ มาดูในส่วนของ Option นะครับนะ Option ตัวบนสุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Display Option นะครับ ก็ในส่วนของ Tool นะครับ ตอนนี้เขาก็แสดงเป็นลักษณะของ Tool นะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ หรือว่าจะแสดงลักษณะของ wireframe นะครับ หรือว่าเป็น point นะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของ axis นะครับหรือว่าเป็น Tool ตามตัวแรกนะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะของ Assembly นะครับ Assembly ก็จะโชว์ในส่วนของ Tool จริงนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมีในส่วนของ Tool ที่เป็น Solid Tool นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ของกราฟิกนะครับด้วยนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของ วิดีโอถัดไปเดี๋ยวจะมี การแสดงการทำตัวนี้ให้ดูด้วยนะครับนะ อันนี้ผมก็เลือกเป็น Tool นะครับ ด้านล่างนะครับส่วนของ Motion Type นะครับ ในส่วนของ Motion Display ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนนะครับเป็น Current Level นะครับเป็น Level ปัจจุบันที่ตัวของ Tool อยู่นะครับนะโชว์แบบ Tool Tip หรือว่า Ball Center อะไรเงี้ยนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเป็นบอลเราก็จะขยับ Tool Path แนว Tool Path ขึ้นมานะครับ ถัดมาก็ pause นะครับ ก็คือหยุดแต่ละเลเวลนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับก็จะ play ไปเรื่อยนะครับ พอจบ1เลเวลนะครับ ก็โชว์เลเวลถัดไปเลยนะครับ ถ้าเราคลิก pause เอาไว้นะครับ พอเรา play นะครับ สมมติว่าผม play เต็ม speed แล้วกันนะ play ปุ๊บเขาก็จะลงอีก1เลเวลนะครับ ลงอีก1เลเวลนะครับ คลิกทีหนึ่งก็ลง1เลเวลอะไรเงี้ยนะครับ ถัดมาด้านล่างในส่วนของ Gouge and Collision Setting นะครับ ก็สามารถเข้าไปเซตได้นะครับ ในส่วนของเช็คเกากับเนื้องานด้วยว่ามีการชนเนื้องานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับเช็ค Tool and Holder นะครับเช็คเป็น Parameter อะไรเงี้ยครับ หรือว่าในส่วนของการเช็คสต็อกนะครับ จะใช้ use define เพื่อจะบอกว่ามีค่าสต็อกที่เรากำหนดเองก็ได้นะครับ ด้านล่างก็จะให้โชว์ในส่วนของ display เกาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ Replay ในส่วนของ Verify Tool Path นะครับ ก็ขอจบในส่วนของ Replay ไว้เท่านี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากที่ตามรับชมนะครับ